อธิบายกิจกรรมเปิดการ์ดแบบเข้าใจง่ายที่สุด ดูจบเข้าใจแน่นอนกด save ไว้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มไปทีละ step นะครับ กิจกรรมนี้ให้เราทำอะไรแบบสั้นๆเลยนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยให้เราเปิดการ์ดรวมการ์ดแบบเดียวกัน สาม ใบทำภารกิจแล้วก็รับรางวัลครับ จบแค่นี้แหละ ส่วนในเรื่องรายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มไปทีละ step นะครับ ให้เรารับซองการ์ด เปิดการ์ดแล้วการ์ดเนี่ยจะมี สอง แบบ ถ้าเป็นการ์ดขอบทอง สามารถทำภารกิจรับของรางวัลได้เลย แต่ถ้าเป็นการ์ดปกติต้องรวมให้ครบ สาม ใบให้กลายเป็นการ์ดขอบเพชรนะครับ พอกลายเป็นการ์ดขอบเพชรแล้วเอาขึ้นหน้าคอลเลกชันก็คือหน้าแรกของเรา หลังจากนั้นก็กดทำภารกิจรออัปเดตแล้วก็รับรางวัลเลย จบแค่นี้แหละ แล้วยิ่งเราเอาการ์ดใส่เยอะในหน้าคอลเลกชันเนี่ยเราก็จะได้รางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นด้วย ระวังนิดนึงนะครับ การ์ดที่เอาขึ้นคอลเลกชันเนี่ยจะเอามาแลกไม่ได้ก็คือแลกกับเพื่อนไม่ได้นะครับ แล้วจะหาซองการ์ดมาเปิดได้จากที่ไหน สามารถทำภารกิจจากหน้ากิจกรรม เพื่อรับซองการ์ดได้เลย โดย หนึ่ง ซองจะได้การ์ดหนึ่งใบนะครับ โดยจะมีซองการ์ดสองแบบนะครับ แบบธรรมดาได้รับการ์ดฮีโร่หรือ skin ส่วนซองพรีเมียมสีทองเนี่ยจะการันตีได้รับการ์ด skin เลย แล้วการ์ดที่เปิดมีกี่แบบรอติดตาม อี พี สอง ได้เลย